สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับนีน่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นี่ค่ะนีน่านะคะ ก็มาดูกันหนึ่งวันนะคะวันนี้ว่านีน่าทำอะไรกันบ้างนะคะ นี่ค่ะเนี่ยอันนี้นีน่าก็จะมาถ่ายหนังกันนะคะ ก็มาหาคุยกับครูนะคะ กับเพื่อนเพื่อสภานะคะ นี่ก็ถ่ายไปหนึ่งแมตช์นะคะ นี่ไอเชียก็เต้นไลเออร์เออเออกระดำไปนะคะ นี่อันนี้นะคะมาถ่ายกับเพื่อนค่ะ นี่ค่ะนี่ตอนเย็นแล้วนะคะนี่ค่ะนะคะก็มากับส้มจีจะไปซื้อขนมกันนะคะแต่วันนี้เป็นเวรของนีน่าด้วยนะคะ แต่น่าไม่ได้ทำเพราะว่ามันหม้อแปลงระเบิดไงทุกคนคงเลยปล่อยมาก่อนดีมากนี่นะคะ วันนี้ไม่ต้องทำเวรทุกคนอ่ะนี่นะคะเชียร์นะคะ ก็มาเข้ากล้องอีกแล้วทุกคนเข้ากล้องหลายรอบเกินไปแล้วนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่นะกำลังเดินไปอยู่นะคะ นี่จะไปซื้อขนมกันนะคะนีน่านะคะก็ไปกับโอ๊คกับภูมิกับออมสินหญิงนะคะ แล้วก็เชียร์แล้วก็มิวแล้วก็นีน่ากับมีนะคะนี่ค่ะเพื่อนก็คือเยอะมากเลยนะคะนี่อันนี้เราก็แวะซื้อน้ำกันก่อนนะคะนี่นั่นก็ซื้อน้ำโค้กทุกคนนี่ค่ะนี่อาเชียก็เข้ากล้องไปหนึ่งแมตช์อ่ะเสร็จแล้วทำอะไรเดินไปต่อค่ะนี่ค่ะค่ะนี่ค่ะเพื่อนเขาก็ไม่ยืนดูกันอยู่นะคะนี่ค่ะค่ะเราก็ได้น้ำมันนะคะว่าดูว่าเพื่อนได้อะไรอันนี้คือโอ๊คนะคะทุกคนนี่เขาก็ซื้อข้าวยำเหมือนกันนะคะข้าวยำไก่แซ่บนะคะเมื่อกี้ก็ซื้อข้าวยำไก่แซ่บนะคะโอ๊คก็บอกว่านี่ถ่ายเขาหลายรอบแล้วไม่เคยเอาของลงสักรอบนี่ก็ขำมากเลยนะคะนี่พวกเขานะก็ซื้อกันอยู่นะก็คือนานมากนี่เชียร์ก็ได้แล้วค่ะนี่ค่ะอ้าวเจออีกแล้วนี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย